วัดเขาสนามแจงอำเภอบ้านหมี่จังหวัดลพบุรีเป็นสาขาที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดของวัดหนองป่าพงโดยหลวงพ่อเกษมสัตจิตโตเป็นผู้มาริเริ่มบุกเบิกก่อสร้างเมื่อปีพศสองห้าสองหกวัดตั้งอยู่บนยอดเขาไม่มีทางรถขึ้นไปต้องเดินขึ้นไปอย่างเดียวระยะทางประมาณหนึ่งกิโลเมตรจุดไฮไลท์ของวัดเขาสนามแจงก็คือบันไดขึ้นเขาหกร้อยหกขั้นเป็นบันไดปูนไม่ชันมากเดินขึ้นได้สะดวกพระเจดีย์จักรีศรีวิไลภายในพระมหาเจดีย์มีรอยพระพุทธบาทห้ารอยสภาพเป็นหินธรรมชาติบางจุดมองเห็นรอยพระพุทธบาทได้ชัดเจนสามารถเข้าไปสักการะได้แต่ผู้หญิงห้ามลงไปชั้นในตรงรอยพระพุทธบาทปราสาทพนมสุริยันเป็นปราสาทศิลปะขอมสร้างครอบรอยพระพุทธบาทซึ่งมีลักษณะเป็นหลุมลึกลงไปภายในปราสาทมีพระพุทธรูปหินขาวพระพุทธรูปองค์เล็กๆและเทพต่างๆที่แกะสลักด้วยหินอย่างสวยงาม